สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาหาวัตถุดิบด่วนอีกแล้วนะคะ เมนูของบุ๋มวันนี้คือ ข้าวราดแกงกะหรี่ปลาหิมะทอดนะคะ ซึ่งนี่เลยค่ะปลาหิมะตัวนี้นะคะนี่เลย Black Cod Alaska ก็คือเป็นปลาจินดาระหรือปลาหิมะประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งเจอได้ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราเหมาเหมาเลยค่ะ แล้วก็พอดีด้วยนะคะ เพราะว่าบุ๋มมีตุนไว้ที่บ้านไว้อยู่แล้วแพ็คหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเหมาหมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ วันนี้ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ทุกคน เดี๋ยวขอซื้อวัตถุดิบอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ วันนี้แอบนอกใจแมคโครนิดนึง เดี๋ยวขอดูเพิ่มก่อนว่ามี อีกไหม ถ้ามีอีกก็จะเอาอีก กลัวว่าจะไม่มีจังเลยนี่เห็นไหมคะ อุ๊ยไม่ใช่ เขาบอกว่าเนี่ยขาดส่งจากผู้ผลิต ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเพิ่ม นี่คือแครอทนะคะกำลังดูอยู่ว่าบุ๋มจะเอาแบบ เล็กๆแบบนี้เหมือนกึ่งกึ่ง baby แครอทหรือจะเอาแครอทใหญ่ดีนะ บุ๋มว่าบุ๋มเอาแครอทใหญ่ดีกว่าเพราะบุ๋มกลัวว่าตอนบุ๋มต้ม พอมันเละเกินสุก เดี๋ยวพอเล็กเกินไปมันจะเละเกิน ขอเปลี่ยนเป็นแครอทอันใหญ่ดิ พระเอกของเรา เรามาเลือกกันดีกว่า จะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก แต่บุ๋มว่าบุ๋มชอบแนวแบบเผ็ดกลางนะคะ ฉันพระจะได้ฉันไม่เหนื่อยมากไม่ลำบาก นะคะ เพราะถ้าเผ็ดไปก็จะ แทนที่จะได้ดีกับสุขภาพ อาจจะเสียสุขภาพได้บุ๋มเอาไปสัก3แพ็คนะคะ นี่เลยค่ะ จะใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ Vermont Curry อร่อยค่ะ เมื่อก่อนบุ๋มก็ใช้โกลเด้นเหมือนกันนะ หรือว่าเราจะใช้โกลเด้นดี โกลเด้นเคอรี่ เอาวอร์มแหละ เพราะว่ามันก็รสชาติกลางๆ แต่มันจะมี apple honey ด้วย จะหวานไปไหม จริงๆ อยากได้รสที่มันไม่หวานมากนะ โกลเด้นมันก็จะไม่หวานนะ เพราะไม่งั้นมันจะหวานเกิน บุ๋มก็จะไม่ชอบแกงกะหรี่รสหวานอะ่ะ มันจะดูเหมือนเป็นเด็ก ไม่เป็นไร เราเปลี่ยนก็ได้ เอาโกลเด้นดีกว่า กลับไปก่อนนะคะวอลมอนเพราะว่ามันจะหวานไปหน่อย เขาจะเน้นเหมือนรสชาติเด็กๆอะค่ะ แต่ไม่แน่นะ เดี๋ยวผมอาจจะผสม <laughs> เพื่อความสนุก นี่เลยค่ะ ผสมเลย แน่ โอ้ extra hot ไม่ไหวนะ เอาเผ็ดธรรมดาพอ นี่เลยค่ะ เอาโกลเด้นกับวอลมอนผสมกันนะคะ3แพ็คค่ะ แกงกะหรี่ของเรา ค่ะ นี่มาถึงวัตถุดิบเพิ่มเติมที่ต้องซื้อแล้วนะคะ ผักที่ผมจะใช้วันนี้ก็จะเป็นแครอท เราจะใช้แครอทที่ขนาดใหญ่หน่อยนะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ แครอทจาก นิวซีแลนด์ออสเตรเลียด้วย แครอทนอกนะคะวันนี้ นี่เลย เราก็จะใช้สัก3แพ็คก็พอค่ะ นี่แหละ เท่านี้พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกันนะคะ นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราเอาหยิบไอ้นี่ก่อน มัน ซุป มันที่เอาไว้ใช้ใส่ในซุปนะคะ บุ๋มก็จะใช้มันตัวนี้ นี่เลย ใช้มันตัวนี้ค่ะ มันซุปนะคะ นี่แหละ ใส่เข้าไปนัวแน่นอน มันซุปใส่สัก สามแพ็คนั่นแหละ พอละ นี่เลยค่ะ 3แพ็คจุกๆนะคะ ไปกัน ไปต่อ แล้วก็เราจะหาหัวหอม นี่ไง นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว หัวหอมใหญ่ปอกเปลือก เขาบอกวันที่ไหม ควรบริโภคก่อน 30 6 เดือน 10 ดีกว่าจ้ะ เจอแล้วจ้ะ 6 เดือน 10 6 เดือน 10 ค่ะ อันนี้ต้องเอาวันหมดอายุไกลๆหน่อย เพราะว่า เราทำอาหารรอไว้นาน เดี๋ยวกลัว จะเสียง่ายนะคะ นี่7 เดือน 10 7 เดือน 10 นะคะ นี่เลย 7 เดือน 10 นี่เลยค่ะ ใช้มัน เอ้ย ใช้หอมเยอะหน่อยนะคะ สัก4แพ็คพอละค่ะ 5 เดือน นี่7 เดือน 10 เหมือนกัน โอเคค่ะ ไปชั่งน้ำหนักกันนะคะ เดือน 10 2 เดือน 10 โอเค 2 แพ็คพอค่ะ จากวัตถุดิบหลักที่บุ๋มจะใช้ปลาหิมะแล้วนะคะ บุ๋มก็จะใช้ตัวน้ำซุปที่มันกลมกล่อมนิดนึง เพราะบางทีเนี่ย เรามีแต่เครื่องเทศที่เป็นแกงกะหรี่กับผักอย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่กลมกล่อม มันก็จะอร่อยแหละ แต่มันจะขาดความกลมกล่อมไปหน่อย บุ๋มก็จะหานี่แหละค่ะ หมูสับ เดี๋ยวกำลังดูอยู่ หมูสับอยู่ฝั่งโน้น หรือไม่ก็กระดูกหมู เดี๋ยวขอจะใช้เวลาตัดสินใจเลือกแป๊บหนึ่งว่าจะเอาอะไร เพราะว่าถ้าใช้กระดูกหมูมันก็ได้ แต่ว่ามันจะใช้เวลาต้ม มันจะใช้เวลานิดนึง ใช้เวลาแต่ว่าจะมีความนัวความอร่อยมากกว่า เอากระดูกหมูซะหน่อยดีกว่า สักแค่กิโลเดียว แล้วที่เหลือก็จะเป็น หมูสับ ผมตัดสินใจใช้กระดูกหมูแค่กิโลเดียวพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้เวลาเคี่ยวนานเกินแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทัน บุ๋มจะใช้ทั้งกระดูกหมูและหมูสับนะคะด้วยกัน โดยจะเคี่ยวเป็นน้ำสต๊อกไว้ก่อน คือสูตรของบุ๋มเนี่ยมันจะไม่ตายตัวค่ะ บางทีก็จะใช้สต๊อก ผักบ้างสต๊อกหมู สต๊อกกระดูกหมู สต๊อกเนื้อ สต๊อกปลาแล้วแต่นะคะ แต่รอบนี้คือเนื่องจากเรามีปลา หิมะจินดาระเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมีความมันในตัวเยอะอยู่แล้ว แล้วมีความเป็นปลาปลาเยอะอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยว่าเราจะเพิ่มรสชาติของกระดูกหมูเข้าไปซะหน่อย จะได้กลมกล่อมอร่อยมากขึ้นนะคะ แต่บุ๋มจะเอาแค่กิโลเดียว เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาในการเคี่ยวมากเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวอันนี้ได้แค่4 ขีด อันนี้ซื้อจนชำนาญนะคะ <laughs> ไม่ต้องชั่งแบบ ทุกครั้ง อันนี้จะรู้เลย 8ใกล้ละใกล้ละ โอเคค่ะ อ่ะ นี่แหละ กิโลหนึ่งพอดีเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาหมูสับด้วยนะคะ ใช้2อย่างเลย หมูสับอยู่ด้านโน้นค่ะ ไปกัน วนไปหาหมูสับก่อนแล้วเดี๋ยวชั่งน้ำหนักทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบทำโกโก้เย็นโบราณกัน โกโก้โบราณดีกว่าไม่ต้องเย็นหรอกอาจจะอุ่น <laughs> โกโก้โบราณกัน <coughs> จาม มาแล้วนะคะ หมูสับ ก็จะใช้กิโลเดียวเหมือนกันนะคะหมูสับ เพราะว่า จะใส่ ทีหลัง หมูสับผมจะเอาไปผัดก่อน จริงๆทุกหมูแหละผมจะเอาไปผัดก่อนแต่ว่าหมูสับนี่ใส่อาจจะสุดท้ายเลย ใส่แค่นี้พอ เอาอีกหน่อย กลัวมันจะละลายนะคะ พอละลายแล้วไม่มีเนื้อหนังก็ไม่อร่อยละ2 กิโลแล้วกัน เนี่ยค่ะ ประมาณ2 กิโลได้ละ แล้วก็เราไปชั่งน้ำหนักหมูกันนะคะ แม่นยำมากนะคะ 1.8 เกือบ2 โลพลาดไปขีดกว่า ส่วนอันนี้นะคะ เกินไป2 ขีด แม่นอยู่ เขาเรียกว่าซื้อจนชำนาญและ ซื้อจนรู้แล้วว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่อ่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะ ลูกค้าได้รับส่วนลด3 บาทสแกนได้เลยจ้ะ
เริ่มจากการเจียว กระเทียมก่อนนะคะนี่เลย ให้ซูซาซูซาเลยนะคะ ไฟแรงไปนิดหนึ่งนะคะเบาก่อน ได้ละ เจียวกระเทียมให้หอมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมูสับลงไปนะคะ หมูก็จะเนี่ยค่ะใส่น้ำต้มไปข้นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พอเริ่มเดือดบุ๋มก็จะทยอยลงใส่หม้อนี้นะคะหม้อสูงทรงนี้ แล้วก็ส่วนตัวกระดูกหมูเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไป ทีหลังเพื่อให้มันหวานน้ำต้มกระดูกเฉยๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่หมดทั้งกิโลนะคะเดี๋ยวจะต้องดูปริมาณของ พื้นที่ในหม้อด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวก็ปรับพลิกแพลงกันไปค่ะ นี่นะคะเราก็ เอาตัวมันที่จะทำเป็น ซุป คู่กับแครอทมาแช่น้ำก่อนนะคะอันนี้แช่ได้นานนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องปอกเปลือกซึ่งถ้ามันไม่สะอาดเนี่ย ระหว่างที่ปอกไอตัวความสกปรกมันจะแทรกเข้าไปในเนื้อได้เราก็แช่ไว้ก่อน แล้วเราก็จะมีตัวช่วยนะคะเนื่องจากเป็นการล้างเปลือกเนาะ ก็นี่เลยใส่ไปได้เลยค่ะ ล้างผักเวจเจเวสก้านะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปได้เลย จะได้สะอาดสะอาดนะคะเวลาปอกก็จะได้ไม่ต้องกลัวเรื่องความสกปรกแต่ว่าต้องล้างน้ำสะอาดอีกทีนะคะ หลังจากที่ล้างน้ำยาแล้วนะคะ เนี่ยนะคะน้ำซุปหมูสับก็เสร็จแล้ว ง่ายๆแล้วเดี๋ยวเราก็ย้ายมาไว้ในหม้อทรงสูงนี้นะคะ ไว้เป็นฐานแรกของการทำแกงกะหรี่นะคะ เนี่ยจริงๆคือถ้าใครอยากทำข้าวต้มทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำน้ำซุปหมูสับนี่ก็ง่ายๆนะทำได้ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกัน นะคะแป๊บเดียวสุกละ ช้อนฟองออกสักหน่อยก็ เป็นอันรับประทานได้แต่ว่าตอนนี้เราเอามาเป็นน้ำสต๊อกสารตั้งต้นก่อนนะคะ เดือดแล้วนะคะ เอาขึ้นได้แล้วค่ะ นี่นะคะใช้เกลือชมพู ล้างปลาเราก็ไม่ต้องใช้เยอะมากนะคะแค่นี้พอแล้ว แล้วก็ล้างปลาหมดเลยใส่น้ำเข้าไปเยอะหน่อยงั้นเดี๋ยวมันจะเค็มเกินนะคะ ล้างเพื่อให้ปลาเด้งนะคะ ไม่ต้องแช่นะคะไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะเละ ลงไปแบบนี้แล้วก็ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นแล้วก็มาพักไว้อย่างนี้ค่ะ ขึ้นเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นปลาจะเละมากนะคะ อย่าไปแช่นะคะ ไม่งั้นปลาเละแน่นอน เนี่ยค่ะ เอาปลาลงไปแกว่งแกว่งในน้ำนิดเดียวพอนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะแตก เพราะว่า พวกปลาตระกูลนี้นี่คือเนื้อเซนซิทีฟมากนะคะ แช่นานไม่ได้เดี๋ยวไม่งั้นมันจะยุ่ยหมดค่ะ นี่นะคะ พอล้างเสร็จเราก็มา ผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนจะไปชุบแป้งแล้วก็ทอดนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงน้ำก็จะออกจากตัวปลาหมด แล้วเราก็จะชุบแป้งแล้วก็ทอดได้ นี่นะคะ หัวหอมแล้วก็ล้างแล้ว มันฝรั่งล้างแล้ว ทีนี้ก็เหลือ เตรียมปอกแครอทค่ะ เดี๋ยวต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ เตรียมช้อนฟองออกกันนะคะทุกคน ไม่อย่างนั้นมันจะ ไม่สะอาดเท่าไหร่นะคะ เวลาเราต้มกระดูกหมูเนี่ยเราต้องขยันช้อนฟองเรื่อยๆนะคะ มันจะมีคราบไคลออกมาแบบนี้นะคะ นั้นเวลาหมูต้มพวกนี้มันจะไม่ได้ใช้หม้อหรือกระทะเดียวอยู่แล้วค่ะ คือเราต้องมีหม้อเอาไว้สำหรับต้มวัตถุดิบพวกนี้หม้อหนึ่งแล้วก็ ค่อยมาผัดรวมกันในกระทะเดียวหรือหม้อเดียวกัน แต่มันต้องมีการแยกต้มแบบนี้แหละก่อนนะคะทุกครั้งแนะนำนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมา นั่งไล่ช้อน โดยที่มีวัตถุดิบอื่นเต็มไปหมด มันก็จะลำบาก กับการช้อนสิ่งสกปรกออกด้วย อันนี้ตัวกระดูกหมูอ่ะสุกแล้วนะคะ แต่ว่าบุ๋มต้องการให้มันเปื่อยแบบหลุดออกมาเลยอ่ะ ก็เลยจะเคี่ยว